ยามบุญมากาไก่ กลายเป็นหงส์
ครับ
ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมาหมูกลายเป็นคน ยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์
อืม
สวัสดีครับคุณหนุ่มคุณโก้และก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับอืม
ผมประเมิน
ครับ
เรื่องใหญ่ๆผิดอยู่ประมาณสักสองเรื่อง
อืม
นะ เอาละเรื่องคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
เนี่ย มีคนเขาเยาะเย้ย
อ่า
เยอะเลยนะอาจารย์บอกโอ้
อ่า
ทำนายผิดอะไรเนี่ยอืม
อ่า นะ
เอาละก็เป็นเรื่องปกติถ้าทำนายถูกเราก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกนะก็อาจจะชื่นชมบ้าง
<laughs> ครับ
ถ้าทายผิดก็เป็นเรื่องที่เยาะเย้ยถากถางกระหน่ำ summer sale อะไรก็ว่ากันไป
อืม
นะ หนึ่งเรื่องคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมเพียงแต่บอกออกกลางๆนะโก้จำได้ก็ผมบอกไปซ้ายก็ได้
ตอนนั้นบอก 50-50 นะ
ไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้เอาละมันก็มาเรียบร้อยแล้วเรื่องที่หนึ่ง ผมบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยยังไงชาตินี้และชาติหน้าก็ไม่ได้เป็นนายก
อืม
เฮ้ยผมก็พูดหนักนะแล้วก็หนักเกินไป
อืม
แล้วก็บอกเลยว่ายังไงยังไงไม่มีทางหรอกที่คุณอนุทินจะได้เป็นนายกนะ ผมพูดเสียงดังฟังชัดและก็มั่นใจมากนะฮะ
อืม
ยอมรับครับว่าผิด และก็
อืม
เราจะไปประเมินอะไรในลักษณะที่เห็นเฉพาะหน้านั้นไม่ได้
อืม
ผมมองเพียงแต่ตัวเลขทางการเมืองโก้
อืมครับ
ฮะ
ผมมองทางตัวเลขการเมืองมองกระดานการเมืองเฮ้ยตัวเลขมันไม่พอมันจะเป็นนายกได้ยังไงวะ นะซึ่งผมก็พูดอย่างมั่นใจเต็มปากเต็มคำเลย ก็ขออภัยท่านผู้ฟังแล้วก็ขอโทษทุกๆคน ว่าประเมินผิดจริงๆ เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้มันมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงได้ นะฮะ
อืมมันเข็มขัดสั้น
<laughs>
มันคาดไม่ถึงได้และคิดว่าสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นมันก็ได้เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะ สิ่งที่คิดว่ามันยังไงยังไงดูแล้วเห็นด้วยตาแล้ว มันไม่มีทางแต่มันก็มีทางแล้วขอให้ดูตัวอย่างกรณีรัฐบาลอนุทินเป็นตัวอย่าง แปลว่า
อืม
อืม
ผมผิดเต็มๆและก็ตรงๆประเด็นก็มีว่าหลายคนมักจะไปพูดว่ามันคุณวันชัย คุณไม่รู้จักรัฐบาลพันลึก คุณไม่รู้จักความมหัศจรรย์พันลึก อะไรเงี้ยนะหลายอย่างนะ ซึ่งบอกตรงๆนะ ผมไม่เชื่อเรื่องนั้น
อืมไอ้ deep state เนี่ยเหรอ
เพราะ เอาเรื่อง deep state เอาละมันอาจจะมีอยู่แต่ในสถานการณ์ของคุณอนุทินผมไม่ได้เชื่อเรื่อง deep state ไม่ได้เชื่อเรื่องความอัศจรรย์พันลึก แต่ผมเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าและเป็นเรื่องเฉพาะหน้า โก้กับหนุ่มรู้เปล่าใครให้คุณอนุทินเป็นรัฐบาล
อืมก็พรรคประชาชนไง
มันเกี่ยวกับ deep state ไหม
อืม
เกี่ยวกับรัฐพันลึกไหม
อืม
ถ้าผมเป็นรัฐพันลึก หรือถ้าผมเป็น deep state เป็นผู้กำกับ deep state ผมจะบอกเฮ้ยผมให้อนุทินเป็นสักปีสองปี หรือเป็นจนหมดรัฐบาลเลย ผมว่าถ้าเรามี deep state ชนิดที่ สามารถกำกับได้ขนาดนั้น ผมบอกเลยว่าคุณอนุทินเป็นให้ได้2 ปี
อืม
แต่คนที่สรุปแล้วคนที่ให้คุณอนุทินเป็นรัฐบาล ผมพยายามตรวจสอบพยายามเช็คพยายามหาข้อมูลใต้ดินบนดินนะฮะ ข้างล่างข้างบนดูหยับยามสามตาทั้งหมดแล้ว ได้รับคำตอบชัดเลยโก้
ฮะ
คนที่ให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคือพรรคประชาชน
อืม
อืม
ที่โก้พูดเนี่ยถูกเป๊ะ
ฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับความอัศจรรย์พันลึกไม่ใช่ deep state อย่าไปฟังใคร
อืม
ไอ้นั่นอะไรอะไรก็ deep state ไอ้นั่นอะไรอะไรก็รัฐบาลพันลึกอะไรเงี้ย
อืม
ไม่เกี่ยวเลย ถ้าผมเป็นผู้มีอำนาจขนาดนั้น และรักอนุทินอยากให้คุณอนุทินเป็นนายกเฮ้ยอนุทินช่วยเป็นสักปีสองปีผมหน่อยได้ไหม
อืม
แต่คนที่เขาให้เป็นจริงๆอย่างที่โก้พูดเป็นครั้งที่สองที่ผมย้ำ คือ รัฐบาลคือพรรคประชาชน และพรรคประชาชนบังคับคุณอนุทินนะ ผมให้คุณเป็นนะ แต่ให้คุณเป็นแค่4 เดือนนะ แล้วต้องยุบสภานะ
ต้องแก้รัฐธรรมนูญนะ
ผมไม่ต้อง การให้คุณมาบริหารประเทศนะคุณอนุทิน บอกเลยนะ ไม่ได้ต้องการให้คุณมาเป็นใหญ่เป็นโตลอยหน้าลอยตาอยู่นะ และไม่ต้องการให้มาทำอะไร โก้ฟังอภิปรายหรือเปล่า
อืม
อืม
ผมไม่ต้องการให้คุณมาบริหารประเทศ เพราะรู้อยู่ว่ารัฐบาลของคุณ ไม่สามารถจะทำอะไรได้ ในภาวะ4 เดือนนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนเลือกคุณอนุทินมีวัตถุประสงค์2 ประการคือ1ไปยุบสภาที่ภายใน4 เดือน2ทำไมต้องให้ภายใน4 เดือน เพื่อหวังว่าในระหว่าง4 เดือนนี้จะแก้รัฐธรรมนูญโดยมีสสรโดยเป็นการทำประชามติเป็นประถม
อืม อืม
เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอยากจะบอกสาธุชนคนฟังรายการโก้หนุ่มและทั่วๆไปว่า ไม่ได้เกี่ยวกับ Deep State ไม่ได้เกี่ยวกับ ที่ไหนอย่างไร ใดๆทั้งสิ้นที่ไปกระซิบกันนู่นนี่กันนั่นอะไร ผมเช็คแล้ว เห็นแล้ว พิสูจน์ได้ คนที่ให้คุณอนุทินเป็นนายกคือ พรรคประชาชน อยากให้พูดกันให้เสียงดังฟังชัด นะฮะ และ สิ่งที่จะหวังต่อรัฐบาลของคุณอนุทินได้นั้นเนี่ย4 เดือนโก้ ผมบางทีก็พูดแรงไปว่าละคนเราเนี่ยมันจะสิ้นอายุไขภายใน4 เดือน
อืม
จะยาวไปกว่านี้
อาจารย์บอกอะไรเป็นมะลงมะเร็งอะไรเนี่ยใช่ไหม
นะผมก็พูดว่าเหมือนคนเป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายหมอบอกว่าอยู่ได้แค่4 เดือน นะ ในระหว่าง4 เดือนเนี่ยผมมองเห็นอาการแล้วมีแนวโน้มที่จะมีโรคแทรกซ้อนไปก่อน
นี่ก็มาแล้วเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอืม
นี่แหละ <laughs> เรื่องรัฐธรรมนูญนี่สรุปแล้วน็อกเอาท์ไปแล้วนะเพราะเป้าประสงค์หลักของพรรคประชาชนที่ให้กำเนิดนั้น
อืม
เขาอยากได้สสรที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
อืมครับ
เจอ deep state ไหมโก้ เจอ deep state หรือยัง
อืม
นะ
อืม
บอกมีสสรไม่ได้นะที่แกจะไปเลือกมาโดยตรง แต่จะทำโดยอ้อมโดยอะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน สรุป แปลว่าเฉพาะรัฐธรรมนูญเนี่ยสิ่งที่เป็นความคาดหวังของพรรคประชาชนเชื่อว่าไม่น่าจะได้ และการจะทำประชามติเผลอๆก็แปลก
แป๊กซะแล้ว อืม
และผมเชื่อว่าอันนี้ผมคิดเอาเองนะขออภัยอาจารย์บวรศักดิ์ ผมคิดว่าการที่เขาเอาอาจารย์บวรศักดิ์มา เขาต้องยอมรับอยู่ว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยอ่อนเรื่องกฎหมาย
อืม
คนที่จะมาพูดกฎหมายและมีพลังทางสังคมอย่างอาจารย์วิษณุเนี่ย มันหาไม่ได้
อืม
อาจารย์ชูศักดิ์นั้นท่านก็ ไม่ทันแล้วโก้เก่าเกินไปอายุมากเกินไปนะแล้วก็ไม่สามารถจะพูดอะไรและสำทับสังคมได้
อืม
แต่อาจารย์บวรศักดิ์มีพลังในเรื่องนี้
อืม
แล้วก็ผมบอกตรงๆว่ารัฐบาลชุดนี้ผมเห็นชื่ออาจารย์บวรศักดิ์นี่ผมปรบมือเลยนะโก้
อื
เฮ้ย
ม
ใช่เว้ย ได้เว้ย และอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ย
อืม
ท่านเป็นคนที่เป็นตัวของตัวท่านสูง เพราะเคยทำงานด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเป็นสปช.
อืม
คือใช้เฉพาะครั้งเฉพาะคราวเนี่ยได้แต่เอาจริงๆนานๆเนี่ยอาจจะ <laughs> ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> คือ แปลว่าในระยะ4 เดือนเนี่ยมาใช้ท่านในพูดเรื่องกฎหมายสำทับเรื่องกฎหมายอธิบายกฎหมาย และสามารถพูดตอบโต้กับพรรคประชาชนกับสังคมกับพรรคต่างๆผมเชื่อว่าทำได้
อืม
เพราะฉะนั้นใช้ถูกตัวถูกคนถูกการถูกเวลา และ รัฐธรรมนูญที่หวังว่าจะให้ทำประชามติเผลอๆเสนอแก้รัฐธรรมนูญก็จะเถียงมันอยู่ในสภานั้น แล้วไปไปมาและเวลาเสนอแล้วขอแก้พรบประกอบรัฐธรรมนูญ ผมเห็นตั้งกรรมาธิการกันมาทีนึงผมไม่แน่ใจมันจะเสร็จได้ภายในเดือน2 เดือนหรือโก้
อืม
อืมใช่ครับ
ส่วนใหญ่ผมเห็นมากกว่า3 เดือน4 เดือนนะ แล้วถามว่าพรรคประชาชนพรรคเดียวมี140 กว่าเสียงเนี่ย จะไปบี้จะไปขยี้จะไปกระแทกกรรมาธิการบอกเฮ้ยให้เสร็จ ก่อน4 เดือน เพื่อจะรีบเร่งทำประชามติ เพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญนู่นนี่นั่น ผมยังไม่แน่ใจนะโก้ว่าในที่สุดว่า
อืม
MOA อันนี้จะกลายเป็นนะ TOA หรือเปล่าโก้
อืม
หมายถึง MOA เนี่ยนะอืม
สี ก็จะกลายเป็นสี TOA ป้ายไปป้ายมาเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ไม่อาจจะได้อะไรเพราะนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนวาดหวังไว้ว่าจะได้
อืม
อาจไม่ได้และศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อาจจะทำให้รัฐบาลทำเป็นเงื่อนไขได้หรือบอกเป็นเงื่อนไขได้ว่า มันไม่ง่ายนะ
อืม
นั่นเรื่องที่หนึ่งแล้วการทำประชามติ
ครับ
กระบวนการเท่าที่ผมเคยเป็นกรรมาธิการมันไม่ใช่นึกสนุกขึ้นมาก็ทำได้ปุ๊บตับตะลึกตุบตับนะ การตั้งคำถามการทำอะไรตรงนี้อะไรการเตรียมความพร้อมการใช้งบประมาณหรือจะให้พร้อมกับการเลือกตั้งมันทำได้หรือเปล่า
อืม
กกตเขาก็โต้แย้งมาตลอดว่ามันไม่น่าจะทำได้ นะ
อืม
เอาละมันอาจจะต้องแก้กฎหมายอะไรกันเนี่ย ผมถึงบอกว่า4 เดือนนี้ที่พรรคประชาชนและคุณอนุทินรับปากรับคำผมไม่แน่ใจว่า จะ เป็นขันหมากที่มันเป็นหมันหรือเปล่าไม่ขันหมากหรือเปล่าโอเคนะ
อืม อืม
อืม
อันนี้ ประการต่อมา สิ่งที่ได้แน่นอนของรัฐบาลอนุทินนั้นก็คือตัวคุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทย
อ่า
นะ ส่วนจะหวังว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจเอาพวกบรรดา บุคคลภายนอกมาเนี่ยหน้าตาดีเพราะคนพวกนี้ไม่เคยเล่นการเมืองไม่เคยบอบช้ำใครเอาใครมาก็ดูดีหมดแล้ว นะสาวใหม่ๆผู้หญิงใหม่ๆโก้นะยังไม่เคยผ่านเวทีประกวดที่ไหนมาก่อนมันก็ดูเนียนดูสวยอ่ะ นะ
อ่ะ
แล้วก็เป็นความคาดหวังแต่คาดหวังในระยะเวลาจำกัด
อืม
เพราะฉะนั้นก็ เอาละเป็นได้แต่จะไปหวังที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาสังคมแก้ปัญหาการเมืองแก้ปัญหาอื่นใดที่เขาพูดมา ก็ฟังได้เพราะรัฐบาลกว่าจะขยับขับเคลื่อนแถลงนโยบายกว่าจะปรับตัวปรับคนโก้ พรรษาหนึ่งแล้ว
อืม
โก้ก็เห็นมาทุกยุคทุกสมัยนะกว่าเราทำรายการจะเข้าขากันนี่ก็ล่อเข้าไป 2 เดือน
อ่า
3 เดือนเหมือนกันนะโอเค ก็มีพูดถึงรัฐบาลอนุทินเพียงเท่านี้นะครับ
อืม
อืม
ก็แปลว่าผม
ครับ
เวลามันหมดพอดีด้วยอาจารย์
ก็ทายผิด
เออ
อาจารย์จะเติมอะไรนิดหน่อยไหม1
อ้าวตา
นาที
ก็1 นาทีเพียงแต่บอกว่าการที่คุณทักษิณติดคุกก็ดี การที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านในสถานการณ์นี้ก็ดี
อืม
เป็นเวลาของการ ทำอนุสติกับพรรคและบุคลากรในพรรค
อืม
ผมบอกว่าคนเราเนี่ยทุกข์ไม่มีบารมีไม่เกิดทุกข์ไม่มาปัญญาก็ไม่มี
อืม
เพราะนั้นเมื่อมันมีปัญหาในระยะเวลาดังกล่าวนี้
อืม
กลับไปประมวลกลับไปทบทวน กลับไปตึกตองดูว่าพรรคเพื่อไทย และการดำเนินงานต่างๆมันควรจะเป็นแบบเก่าไหม มันควรจะแก้ไขอะไรจุดไหนเป็นจุดอ่อนจุดแข็ง
อืม อืม
เป็นเวลาของการปรับตัวในระยะ4 เดือนต่อแต่นี้แล้วออกมาสู้กันใหม่นะเพราะว่าคนที่เป็นแฟนคลับเขาแม้ว่าจะรักเขาก็รักคนเกลียดเขาก็เกลียดก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของ
อืม
โลกธรรม8นะโก้